วิธีการบูชาไม้แหย่แย้นะครับ หลายคนนะครับเคยแต่ปลูกนะครับและก็หาฤกษ์ยามในการปลูกนะครับบางคนก็รู้วันปลูกรู้อะไรนะครับแต่ยังมีบางส่วนนะครับยังไม่ครบองค์ประกอบนะครับ หลายคนนะครับบูชาไปแล้วนะครับบางคนก็ลืมนะครับ ลืมอะไรนะครับลืมบูชาว่านนะครับ มันเป็น ธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับนะฮะ เป็นของครูบาอาจารย์นะครับท่านบอกว่านะครับการจะเลี้ยงว่านให้มีฤทธิ์มีเดชนะครับหรือจะให้คุณแก่ตัวเองนะครับจะต้องมีการบูชาว่านนะครับ วันนี้ผมมาบอกเคล็ดลับนะครับวิธีการบูชาไม้แหย่แย้นะครับหรือว่านเทวบุตรหรือพญาไม้แหย่แย้ต้นนี้นะครับ วันนี้ยกตัวอย่างนะครับพญาไม้แหย่แย้ต้นนี้นะครับแล้วก็จะปล่อยในคลิปนี้นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับอาจจะเป็นเมื่อวันศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ดูกับเขาบอกว่าเขาได้หวยอะไรก็ไม่รู้นะครับ จากพญาไม้แหย่แย้นะครับเขาฝันนะครับ แล้วเขาไปส่องดูในใบนะครับในใบที่เป็นลายจุดอย่างนี้นะครับ บังเอิญนะครับ ในใบเนี่ยมันเห็นเป็นตัวเลขที่เขาชื่นชอบและเขาก็ไปซื้อ ผมไม่รู้ว่าเป็นหวยอะไรนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับถูกหวย3ตัวตรงนะครับหมดหนี้ นะครับสมปรารถนาดังใจปองดังใจหมายนะครับดังสิ่งที่ขอนะครับนะฮะ เขาบอกว่าเขานะครับนะฮะทำตามทุกขั้นตอนนะครับที่ผมแนะนำในคลิปนะครับแล้วก็ติดตามมานานเกือบ2ปีแล้วนะครับ จึงตัดสินใจบูชามาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วตัวเองเป็นคนชอบเล่นหวยนะครับเรื่องราวนะครับคือเป็นคนชอบเล่นหวยอยู่แล้วนะครับและทีนี้นะครับก็ลังเลอยู่นานนะครับนานนับปีนะครับ วันนี้ก็เลยได้โชคนะครับเขาโทรมาบอกผมและก็ส่งหลักฐานให้ดูทางไลน์ด้วยนะครับ นะฮะว่าเขาถูกรางวัลจริงๆนะครับ นะฮะอันนี้ผมต้องขอแสดงความยินดีนะครับด้วยนะครับนะฮะวันนี้ก็เลยนะครับหลายคนนะครับเขาบอกว่านะครับปกตินะเลี้ยงนะครับปลูกนะครับซื้อมาจากเจ้าอื่นอยู่นะครับบูชามาจากที่อื่นแต่ไม่รู้วิธีวันปลูกการปลูกฤกษ์ยามในการปลูกและคาถาบูชานะครับ เลยตัดสินใจนะครับมา ลองบูชาจากผมนะครับเขาลังเลมา ปี2ปีเลยนะครับนะฮะเพิ่งบูชาไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ถูกรางวัล3ตัวนะครับอันนี้ก็ผมก็นะครับ อย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับนะฮะน้อยคนนะครับ ที่จะ ยังไม่กล้าลองนะครับยังไม่กล้าลองยังไม่กล้าที่อยากจะปลูกนะครับกลัวเป็น บางคนก็กลัวเป็นสายดำนะครับกลัวเป็นของแบบกลัวเข้าตัวอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยว่านเหล่านี้นะครับเป็นว่านในพุทธคุณนะครับที่เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตาโชคลาภค้าขายนะครับไม่มีของไม่ดีแต่อย่างใดอย่างแน่นอนนะครับนะฮะ วันนี้ก็เลยนะครับทำคลิปหลังจากสอนวิธีการนี้เสร็จก็จะปล่อยต้นนี้เลยพญาไม้แย่ๆนะครับ คุณผู้ชม ลองดูนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือสวยมากนะครับต้นใหญ่นะครับใหญ่กว่า1,099อีกนะครับต้นนี้ต้องบอกเลยนะครับ เนี่ยดูทรงนะครับ อ่ะก่อนอื่นมาเข้านะครับเรื่องกันเลยนะครับ การที่จะนะครับ บูชาว่านนะครับต้องเป็นวันพระนะครับวันพระเราจะทำนะครับทุกๆวันพระเลยนะครับในแต่ละเดือนนะครับมีวันพระวันไหนนะครับแต่ละอาทิตย์นะครับให้ท่านดูปฏิทินนะครับวันพระก็คือวันศีล นะครับนะฮะ ก็บูชานะครับเคล็ดลับก็คือเทียน2นะครับธูป9นะครับนะฮะบูชานะครับจะมีคาถาบูชาในใบที่ให้ไปนะครับหรือใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงวิธีการบูชาให้นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับเข้าไปเอานะครับ และก็ฝึกท่องไว้นะครับนะฮะฝึกท่องให้คล่องไว้นะครับนะฮะแล้วก็บูชานะครับหลังจากว่าด้วยคาถาและก็อธิษฐานขอในสิ่งที่ตัวเองบนบานศาลกล่าวในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับนะฮะว่าอยากจะได้สิ่งใดอยากจะหวังสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จให้รุ่งเรืองให้มีโชคมีลาภให้หมดหนี้หมดสินนะครับก็อธิษฐานขอนะครับนะฮะว่านตัวนี้นะครับนะฮะหลังจากนั้นก็นำธูปเทียนมาปักบริเวณกระถางนะครับ แนะนำนะครับถ้าใครเป็นกระถางพลาสติกนะครับแนะนำให้นำทรายใส่แก้วนะครับมาปักไว้ต่างหากนะครับเดี๋ยวจะไหม้กระถางได้นะครับอย่างนี้เป็นถุงดำนะครับก็อาจจะไหม้ได้นะครับแต่ผมทำให้ดูในคลิปเฉยๆนะครับ นะฮะ จากนั้นก็นะครับให้ปฏิบัติทุกๆวันพระนะครับนะฮะตั้งจิตอธิษฐานขอนะครับทำจิตใจให้สงบให้นิ่งนะครับแล้วก็นึกถึงในสิ่งที่ตัวเองอยากจะให้ประสบความสำเร็จอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับนะฮะนะอย่าง ท่านที่ผมได้พูดมาเมื่อข้างต้นในคลิปนะครับก็นะครับลองทำดูนะครับเขาก็ลังเลมานานนะครับแต่บังเอิญนะครับได้หวย3ตัวนะครับเขาก็เลยเชื่อและศรัทธาจริงนะครับนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับได้โชคบ้างนะครับจะ ไม่รู้ว่าถูกราวถูกอะไรบ้างนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้ฟังนะครับก็เอาเป็นว่าก็มีโชคกันทั่วหน้านะครับนะฮะยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับนะฮะวันนี้ก็มาบอกเคล็ดลับวิธีการบูชานะครับอย่าลืมนะครับคาถาอยู่ใต้คลิปนะผมแนบไว้ให้อยู่ใต้คลิปเข้าไปอ่านดูนะครับนะวิธีการนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะมาปล่อยท้ายคลิปต้นนี้เลยนะครับ ให้ดูความสวยความยาว นะครับ น่าจะมีราวๆเกือบ3 เมตรนะครับ ถามว่าส่งยังไงมีวิธีการส่งนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าจะหักจะอะไรนะครับต้นนี้นะฮะถ้าเป็นของแท้ในมันยากที่จะหักนะครับนะฮะน้อยมากที่จะหักนะครับมันดัดได้งอได้นะครับนะฮะ ต้นนี้นะครับ คลิปก่อนเนี่ยผมปล่อยให้199ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับอยู่ 1,199 นะครับมีต้นเดียวแน่นอนต้นนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับงวดนี้ที่จะมานะครับเอาจริงๆไม่อยากจะพูดอีกแล้วนะครับ นะ ดูเอาในใบนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรนะครับก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับส่วนผมแทนคุณจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับนะฮะ เน้นไปที่ตัวนี้นะครับกับตัวนี้ นะครับนะฮะตีดูนะครับนี่นะฮะ นี่ฮะ ผมจัดไปแล้วนะครับนะฮะก็เดี๋ยวอั้นก่อนนะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับใครไม่ดูถือว่าพลาดมากถือว่ามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีโชคมีลาภแล้วให้ไปเข้าวัดทำบุญนะครับนะฮะเข้าวัดทำบุญนะครับเสริมดวงชะตาบารมีให้โชคโชคเฮงเฮงยิ่งกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้เลยครับ ขอให้หมดหนี้หมดสินนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับใครที่อยากจะมีโชคลาภเงินทองเข้าหานะครับ เอาไปจับดูเอานะครับนะคุณผู้ชมนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวพูดยาวไปหน่อยนะครับลาไปก่อนนะฮะ